สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดชีวิตล่าสุดน้องเกตุหลังเลิกเสี่ยชัช เรียกได้ว่ากลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืนสำหรับเสี่ยชัชสายเปย์ล่าสุดน้องเกตุอดีตแฟนสาวป๋าชัชงานเข้ารัวๆไม่แพ้ฝ่ายชายรับจ้างรีวิวสินค้าถ่ายแบบ เจ้าตัวบอกขอทำงานที่ตัวเองถนัด จากกรณีนางสาวเกตุฤดีคงวันดีหรือน้องเกตุอายุ 27 ปี อดีตแฟนสาวของนายธนสิทธิ์หรือเสี่ยชัชสายเปย์อายุ 59 ปี ที่วิ่งเกาะรถเก๋งในพื้นที่ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรจนกลายเป็นข่าวโด่งดังและสุดท้ายก็ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์และคืนรถก่อนจะมีข่าวว่าเสี่ยชัชอัปเดตชีวิตผ่าน TikTok พร้อมเดินสายโชว์ตัวหลายงาน ถูกเชิญไปรีวิวสินค้า รวมทั้งยังขึ้นแท่นเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอของค่ายเพลงแห่งหนึ่ง ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นด้านอดีตแฟนสาวอย่างน้องเกตุซึ่งหลังจากที่เลิกรากับเสี่ยชัชก็กลายเป็นที่รู้จักและมีเจ้าของสินค้าจ้างให้รีวิวสินค้าหลายอย่าง โดยนางสาวเกตุฤดีเผยว่าชีวิตตอนนี้ก็ต้องทำมาหากินต่อไป ซึ่งหลังจากเป็นข่าวถือว่ากระแสแรงเกินคาด มีคนมาจ้างรีวิวสินค้าออนไลน์ผ่านเฟซบุ๊กของตัวเอง บ้างก็มาจ้างถ่ายแบบเสื้อผ้า ซึ่งตนก็รับหมด ตอนนี้ไม่ขออะไรมากก็ขอทำงานที่ตนเองถนัด แต่ช่วงนี้ขอทำงานในพื้นที่กำแพงเพชรก่อน เพราะถึงจะมีคนรู้จักเยอะขึ้น แต่ตนก็ยังเป็นเกตุคนเดิมด้านนางสาววิมลศรีสวัสดิ์เจ้าของร้านวิมลคอนแทคเลนส์เปิดเผยว่า ตนได้ว่าจ้างให้น้องเกตุมารีวิวสินค้าภายในร้านให้ 2 วันแล้ว เป็นสินค้าประเภทเสื้อผ้าแฟชั่น ซึ่งกระแสดีมาก ขณะที่ค่าจ้างส่วนหนึ่งนั้นเกตุยังบอกกับตนเองว่าจะแบ่งไปทำบุญช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดใกล้เคียงด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ